ສະບາຍດີນາຍຄູ, ມື້ນີ້ຂ້ອຍ ท้າວ ราเมศ สมพมิตร ຊິມາຮຽນຮູ້ຄຳສັບພາສາລາວທັງເບິດ 50 ຄຳ, ໂດຍຈະແບ່ງອອກເປັນສາມໝວດໝູ່ ກໍຄືໝວດໝູ່ທີ 1 ເນາະ ກໍຄືອາຫານ. ເລີ່ມຕົ້ນທີ່ຂໍ້ 1 ກໍຄືເຂົ້າຈີ່ ຫຼື ໃนภาษาไทยຊິເອີ້ນວ່າ ขนมปัง. ຂໍ້ 2 ເຂົ້າປຽກ ໃນພາສາໄທເອີ້ນວ່າ ข้าวต้ม. ຂໍ້ 3 ເຂົ້າປຸ້ນ ໃນພาษาไทยຊິເອີ້ນວ່າ ขนมจีน. ຂໍ້ 4 ປາຈືນ ຫຼື ໃນພາສາໄທຊິເອີ້ນວ່າ ปลาทอด. ຂໍ້ 5 ຂົ້ວລວມມິດ ຫຼື ໃนภาษาไทยຊິເອີ້ນວ່າ ผัดผักรวมมิตร. ຂໍ້ 6 ປີ້ງປາ ພາສາໄທເອີ້ນວ່າ ปลาย่าง. 7 ປີ້ງຊີ້ນ ໃນພາສາໄທເຮົາຊິເອີ້ນວ່າ เนื้อย่าง ເອີຍ เนื้อย่าง. ຂໍ້ 8 ປີ້ງໄກ່ ພາສາໄທເອີ້ນວ່າ ไก่ย่าง. ຂໍ້ 9 ໄຂ່ຈືນ ພາສາໄທຊິເອີ້ນວ່າ ไข่เจียว. ຂໍ້ 10 ເຝີ ຫຼື ໃນພາສາໄທເອີ້ນວ່າ ก๋วยเตี๋ยว. ໄປຕໍ່ທີ່ຂໍ້ 11 ກໍຄືຕຳບັກຫຸ່ງ, ຕຳໝາກຫຸ່ງ ໃນພາສາໄທຄື ส้มตำ ส้มตำ. 12 ປາແດກ ອາຫານທີ່ຊາວອີສານຫຼາຍຄົນມັກກິນແຮງ ໂດຍໃນພາສາໄທຊິເອີ້ນວ່າ ปลาร้า. ຂໍ້ 13 ສົ້ມໝູ. ສົ້ມໃນທີ່ນີ້ຫຼາຍຄົນອາດຈະມອງວ່າມັນຄືส้มໃນພາສາໄທ, ແຕ່ວ່າຄວາມຈິງແລ້ວ ສົ້ມໃນທີ່ນີ້ແປວ່າປ່ຽວ, ລົດສົ້ມ ລົດປ່ຽວ. ເພາະສະນັ້ນ ສົ້ມໝູກໍຄືແໜມໝູໃນພາສາໄທ. 14 ສົ້ມຜັກ ພາສາໄທເອີ້ນວ່າ ผักดอง. 15 ເມນູທີ່ຫຼາຍຄົນມັກກິນເລີຍ ອັນນີ້ກໍຄື ຊີ້ນດາດ ໃນພາສາໄທແປວ່າ เนื้อย่าง เนื้อย่าง หมูกระทะ. 16 ຍຳເສັ້ນລ່ອນ. ຍຳເສັ້ນລ່ອນໃນພາສາໄທນີ້ຊິຄື ยำวุ้นเส้น ยำวุ้นเส้น. 17 ແຈ່ວ ໃນພາສາໄທກໍຄື น้ำพริก. ໄປຕໍ່ທີ່ຂໍ້ 18 ເຮົາມາເປັນຂອງຫວານແລ້ວເນາະ. ໂດຍອັນນີ້ພາສາລາວເອີ້ນວ່າກະແລັມ, ພາສາໄທກໍຄືໄອສະກຣີມ. 19 ຂະໜົມກ້ອນ ໃນພາສາໄທຄື เค้ก.
20 คือคำว่าข้าวต้ม โดยในภาษาไทยสิเอิ้นว่าข้าวต้มมัด 21 ข้าวลอดช่อง ในภาษาไทยคือลอดช่อง ไปต่อที่ข้อ 22 คำนี้คือคำว่าข้าวหนมคู หรือในภาษาไทยสิเอิ้นว่าปาท่องโก๋ 23 ข้าวหนม อันนี้สิมีการออกเสียงคล้ายๆ กับภาษาไทย แต่ว่าสิแตกต่างกันตรงคำข้างหน้าเนาะ ที่มันเป็นข้าวหนม แต่ว่าภาษาไทยคือขนม โดย 24 แจ่วบอง อันนี้เป็นอาหารสุดโปรดของข้อยเลย เพราะข้อยมักกินแจ่วบองแฮง แม่ส่งมาให้ตลอด ภาษาไทยคือน้ำพริกปลาร้าหรือปลาร้าสับ 25 แกงหน่อ หรือในภาษาไทยก็คือแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ สำหรับอาหารก็ครบไปแล้วเนาะ ต่อไปเฮาสิไปเว้าถึงคำศัพท์เกี่ยวกับเครื่องดื่ม เริ่มต้นที่คำแรกของเครื่องดื่มคือข้อที่ 26 เนาะ อันนี้จะเป็นคำแรกของเครื่องดื่ม ก็คือช็อกโกลา ช็อกโกลาในภาษาไทยคือช็อกโกแลต เป็นเครื่องดื่มที่เด็กๆ หลายคนมักกิน ข้อที่ 27 น้ำหมากไม้ ในภาษาไทยคือน้ำผลไม้ ไปต่อที่ข้อ 28 ก็คือน้ำหวาน ในภาษาไทยคือน้ำอัดลม 29 เหล้าแว้งแดง ในภาษาไทยคือไวน์แดง 30 เหล้าแว้งขาว หรือในภาษาไทยเฮาสิเอิ้นว่าไวน์ขาว หมวดหมู่ต่อไปสิเป็นเกี่ยวกับหมากไม้ เป็นของที่ดีต่อสุขภาพที่หลายๆ คนมักกินแน่นอนเลยหมากไม้เนี่ย เฮามาเริ่มต้นที่คำศัพท์คำแรกของหมากไม้ แต่ว่าอันนี้เป็นข้อที่ 31 แล้วเนาะนายครู ข้อที่ 31 หมากต้อง หรือในภาษาไทยสิเอิ้นว่ากระท้อน ข้อที่ 32 หมากมี่ หรือในภาษาไทยเอิ้นว่าขนุน ไปต่อที่ข้อ 33 เลยทีนี้ อันนี้หมากเจียง หรือในภาษาไทยคือหมากชมพู่ เอ้ย ชมพู่ <laughs> 34 หมากพิลา ในภาษาไทยคือทับทิม 35 หมากถั่วเลียน อันนี้ในภาษาไทยคือทุเรียน หลายคนอาจจะมัก แต่ว่าข้อยเป็นหนึ่งในนั้นที่บ่มักกินหมากทุเรียน เพราะว่ากลิ่นมันแฮง แล้วก็มันรสชาติแปลกๆ ก็เลยบ่ค่อยมักปานใด ไปต่อที่ข้อ 36 หมากกะทัน ในภาษาไทยเอิ้นว่าพุทรา ข้อที่ 37 ໝາກໜວດ ຫຼື ໃນພາສາໄທເອີ້ນວ່າ ເສົາວະລົດ. ຂໍ້ທີ 38 ໝາກມ່ວງ ພາສາໄທຄື ມະມ່ວງ. ຂໍ້ທີ 39 ໝາກມັງກອນ ໃນພາສາໄທເອີ້ນວ່າ ແກ້ວມັງກອນ. ຂໍ້ທີ 40 ໝາກຄາຍ ໃນພາສາໄທຄື ລູກພີຊ. ແລ້ວກະຕໍ່ໄປຂໍ້ທີ 41 ເນາະ ໝາກຕານ ໃນພາສາໄທນີ້ຊິເອີ້ນວ່າ ລູກຕານ. ຂໍ້ທີ 42 ໝາກພັບ ໃນພາສາໄທຄື ລູກພລັບ. ແລ້ວກະຂໍ້ທີ 43 ໝາກຂຽບ ພາສາໄທເອີ້ນວ່າ น้อยหน่า. ຂໍ້ທີ 44 ໝາກສີດາ ຫຼື ພາສາໄທເອີ້ນວ່າ ຝຣັ່ງ. ຂໍ້ທີ 45 ໝາກນັດ ພາສາໄທເອີ້ນວ່າ สับปะรด. ຂໍ້ທີ 46 ໝາກຈອງ ຫຼື ໃนภาษาไทยสิเอิ้นว่า สาลี่. ຂໍ້ທີ 47 อันนี้เป็นคำศัพท์ที่หลายๆ คนสิเข้าใจผิดเลย เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมีความใกล้เคียงกัน แต่ว่าเมื่อมาเปรียบเทียบกันแล้วในเชิงความหมายมันสิบ่คือกัน ในเชิงความหมายเนาะ มันสิบ่คือกัน ก็คือหมากเกี้ยง ในภาษาไทยน่ะ หมากเกี้ยงคือส้ม หรือส้ม. ຂໍ້ທີ 48 ໝາກພຸ ຫຼື ໃນພາສາໄທເອີ້ນວ່າ ส้มโอ ส้มโอ. ຂໍ້ທີ 49 ໝາກຫວດ ອັນນີ້ເປັນຄຳສັບໃໝ່ທີ່ຂ້ອຍໄດ້ຮູ້ຈັກຈາກພาษาลาวเลย เพราะว่าบ่เคยได้ยินในภาษาลาวมาก่อน แล้วกะของไทยก็ยังบ่เคยเห็นว่ามันเป็นจั่งใด ซึ่งหมากหวดในภาษาไทยคือ ลูกหว้า. ຂໍ້ສຸດท้າຍ ໝາກລາແຊງ ໃນພາສາໄທก็คือ องุ่น. ນີ້ລະ ນີ້ເປັນຄຳສັບທັງເບິດທີ່ຂ້ອຍໄດ້ໄປຮຽນຮູ້ຈາກບົດຮຽນ ແລະກະໄດ້ຫາມາຈາກອິນເຕີເນັດ. ກະທຸກໆຄຳສັບເປັນຄำສັบที่ค่อนข้างที่จะมีความใกล้เคียงกับภาษาไทย แต่ว่าก็จะมีความแตกต่างໜ້ອຍໜຶ່ງ ບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍປານใด เพราะว่าเฮาเป็นบ้านพี่เมืองน้องกัน แต่ว่ารู้สึกว่าเป็นความรู้ใหม่ๆ ที่ได้เรียนรู้ด้วยตนเอง แล้วก็ได้มานำเสนอให้นายครูได้รับฟังมื้อนี้ กะรู้สึกขอบใจหลายๆ สำหรับการนำเสนองานในมื้อนี้ ขอบใจเด้อ.